สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวนักเตะ XI ตัวใหม่นะครับผมก็จะเป็นกองกลางนะทีมชาติเยอรมันนะแล้วก็อยู่ในทีมเรอัลมาดริดตอนนี้นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับ Toni Kroos นะครับผม สำหรับ Toni Kroos เนี่ย เป็นกองกลางประเภทที่ว่าผมทดลองใช้แล้วนะ ทดลองใช้เล่นตั้งแต่ประมาณเล่น rank 1-1นะครับตั้งแต่ประมาณดาวทองแดงนะ จนถึงดาวทองนะครับเป็นนักเตะที่แบบเฮ้ยเป็นกลางรุกที่มันแทงบอลดีมากๆนะแล้วก็ครองบอลดีเลี้ยงดีคือถ้าจะ perfect เลยด้วยซ้ำนะครับ สำหรับตัวนี้ที่เลเวล1เนี่ย นะครับจบสกอร์เนี่ย78เลยนะพลังการยิง88ยิงโค้ง90นะยิงไกล89คือเป็นตัวที่แบบจบสกอร์ดีอยู่แล้วนะยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวายิงโค้งก็ได้ยิงอัดก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันเพราะยิงโค้งมันเยอะมากเลยแต่อาจจะต้องยิงแรงๆนิดนึงเพื่อให้บอลมันโค้งนะทางซ้ายทั้งขวาเลยนะส่วนค่ายืนตำแหน่งเนี่ยเวลาเชื่อมเกมเชื่อมอะไรแบบทำเกมกับเพื่อนเงี้ยทำได้ดีมากนะเพราะค่ายืนตำแหน่งมีถึง80นะฮะ ส่วน speed กับความเร็วเนี่ย ก็ไม่ช้านะถือว่าไม่ช้านะ76กับ74 speed ต้น74นี่ก็ไม่ช้านะความคล่องตัวถึง84นะก็คือเวลาพลิกบอลอะไรเนี่ยทำได้เร็วอยู่แล้วปฏิกิริยาก็89เลยนะครับผมคือถ้ามีลูกกระชอกลูกแบบฟุกคิกอะไรเงี้ยไอ้นี่นี่แบบเก็บกินแน่นอน นะครับความอึด84แข็งแกร่ง83นะสมดุลเนี่ย89เลยนะครับ คือเป็นตัวที่แบบครองบอลแน่นอ่ะครองบอลเหนียวแน่นจริงๆนะแบบแน่นมากๆเลยแย่งบอลยากเนี่ยถ้า คนใช้เป็นนะฮะ ส่วนเรื่องส่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะว่าไม่ว่าจะเป็นส่งสั้นส่งไกลเปิดบอลควบคุมบอลเนี่ยเวลาแทงบอลทะลุหรือว่าวางบอลยาวเนี่ย คือจ่ายบอลทะลุไปเนี่ยกองหน้าไม่ต้องทำอะไรเลยวิ่งไปยิงอย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู แล้วก็การอ่านเกมเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วนะดุดันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่สำหรับตำแหน่งกลางรุกนะครับ ทีนี้ถามว่า แล้วพูดมาขนาดนี้มันมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับคือก็เป็นปกตินะข้อเสียมันอยู่ที่การหม่งบอลแล้วก็การกระโดด นะครับแล้วก็เลี้ยงบอลเร็วแค่นั้นเองเลี้ยงบอลเร็วก็คือการที่เราเลี้ยงไปกับบอลเนี่ย มันจะช้านะครับ speed ในการเลี้ยงบอลจะเหลือแค่65นะ จากปกติ70ใช่ไหมความเร็วประมาณ76เนี้ยมันจะเหลือแค่65ก็คือมันจะไม่ใช่ตัวที่แบบกระชากไปยาวๆแต่ถามว่า speed ต้นมีไหม speed ต้นมีฮะเวลากระชากเสร็จ ส่งบอลอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดจะกระชากเราลากยาวเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องพลังแฝงกันบ้างครับ โอเคพลังแฝงนะครับสำหรับ Toni Kroos นะ ตัวนี้นะครับ พลังแฝงจะมี early cross นะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่เปิดจากด้านข้างเนี่ย early cross ก็คือแบบเปิดจากแบบไม่ใช่จากริมเส้นนะ ไม่ใช่จากแบบมุมเส้นประตูนะ คือจะเปิดจากแบบ สักประมาณสามเหลี่ยมบริเวณนี้ประมาณบริเวณเลข 84 เนี่ยจะเปิดได้ดีจากมุมนี้นะ เปิดโค้งๆเข้าไป แล้วก็จะเป็น long shot taker นะ ยิงไกลได้รุนแรงนะ แล้วก็แม่นยำด้วย อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ ส่วน one time pass เนี่ย จะเป็นเหมือนประมาณว่าสมมุติว่ามีปีกส่งมาบอลส่งบอลมาให้เราอย่างเงี้ย คือเล่นบอลจังหวะเดียวเนี่ยโครสทำได้เลยนะ ก็คือจะแทงบอลจะส่งต่ออย่างเงี้ยจะทำได้แม่นยำมากนะ โดยที่ไม่ต้องจับบอล สมมุติแบบส่งมาไหลๆมาอย่างเงี้ย เห็นกองหน้าวิ่งปุ๊บกดแทงบอลเนี่ยมันไปเลยนะ แบบแทงแบบคมมากนะครับ อีกความสามารถหนึ่งก็คือ technical dribbler นะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่เลี้ยงบอลได้ดี เลี้ยงบอลติดเท้านะ แล้วก็แบบ control บอลดีมากๆนะครับผม แล้วก็ skill through ball นะครับ ก็แทงทะลุช่องนะ อันนี้ก็เป็นทีเด็ดเลยนะ เป็นทีเด็ดจริงๆ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ ส่วน playmaker เนี่ยก็เป็นตัวที่เป็น skill ที่กองกลางรุกเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะ คือ playmaker เนี่ยถ้าใครมี skill นี้เนี่ยไอตัวรอบข้างอะไรเงี้ย เวลาเรากดให้นักเตะมันวิ่งวิ่งทำทางวิ่งหาช่องอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยเอ๋อแล้วมันจะวิ่งได้ค่อนข้างดีนะครับ คือพลังแฝงเนี่ยมันมีทุกอย่างที่กองกลางควรจะมีครับ เล่นได้หมดนะทั้ง CM CAM หรือว่าจะเล่นหน้าต่ำก็ได้นะ ผมก็เคยจับเอาไปเล่นกองหน้าเหมือนกันนะ มันก็ทำได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะ เพราะจบสกอร์ก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน แล้วก็พลังการยิงเนี่ยเยอะ ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาหาตำแหน่งดีนะครับ คือเล่นได้หมดอะในแนวหน้าแทบจะเล่นได้หมดเลยด้วยซ้ำนะถ้าเล่นปีกแบบที่ไม่ต้องวิ่งมากเนี่ยก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน นะครับ พูดมาเยอะแล้ว นะครับ <laughs> อันนี้ตั้งแต่ผมเล่น rank ไปเนี่ย สถิติค่อนข้างดีนะ อันนี้จะเป็น ID ของเสี่ยเปานะ เป็นเพื่อนที่สนิทกันยืมมานะผมก็คือเล่นไปไม่ถึง 40 แมตช์นะ แต่ตีไปว่า 40 แมตช์แล้วกันคร่าวๆนะ 40 แมตช์เนี่ยชนะ 3-2 แพ้ 8 เท่านั้นนะ เล่นตั้งแต่ดาวทอง เอ้ยไม่ใช่ดาวทองแดงนะ จนถึงดาวทองนะครับ แทบจะไม่แพ้เลยด้วยซ้ำแล้วแต่ละนัดเนี่ย Toni Kroos เนี่ยมีส่วนร่วมเกือบทั้งหมดนะทุกประตูที่ยิงได้ นะครับ เพราะว่าการขึ้นเกมเนี่ยขึ้นทางเขาเลยนะครับผม ทีนี้พูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า Toni Kroos เนี่ยมันทำอะไรกันได้บ้างนะ เดี๋ยวไปดูกันครับผม มาดูนะครับ จังหวะนี้ส่งมาให้ Toni Kroos นะครับพลิกมานิดนึงแล้วก็เนี่ยครับตักบอลข้ามให้กาเร็ธเบลนะวิ่งแบบทะลุหลุดเดี่ยวไปเลย แล้วก็ส่งให้ด็อกบายิงนะเข้าไปง่ายๆเลย
เขาทำได้ดีจริงๆ
เนี่ยดูจังหวะการส่งเขานะคือแบบ เป็นกองกลางที่มีพลัง playmaker อยู่แล้วอะนักเตะที่แบบอยู่รอบข้างเนี่ยมันจะวิ่งได้ดีอยู่แล้วนะ
ที่วิ่งทำ
จังหวะนี้ครับผมกองหลังเขาเข้าหวดนะ มีช่องปุ๊บก็แบบไม่พลาดนะครับ แต่ว่านี้ด็อกบาจ่ายไม่ดีนะ
เกมดีครับ
โอเคครับมาอีกทีนึงนะลูนี่หลุดเข้าไปก็ยิงสบายๆนะ ตัวไหนที่มันอยู่ใกล้ Toni Kroos เวลาได้บอลเนี่ยมันจะวิ่งดีนะเห็นไหมสังเกตเวลาได้บอลปุ๊บเนี่ยนักเตะมันจะแบบขยับขยับตัวตลอดนะมันจะไม่ยืนเอ๋อนะครับอันนี้ก็โยกหลบเข้าไปแล้วก็ยิงสบายๆกองหน้าเล่นง่ายมากเลยนะถ้าเล่นคู่กับ Toni Kroos นะ อันนี้ก็จับเล่นกลางรุกนะครับผม เนี่ยจ่ายไปเสร็จก็วิ่งทะลุง่ายๆนะจ่ายแล้วแบบเพื่อนได้เปรียบตลอดเลยนะ จังหวะต่อไปครับส่งไป Toni Kroos เสร็จแล้วก็เนี่ยแทงแบบโอ้โหล็อกมาแบบวิ่งอ้อมหลังนะแล้วก็คูตัวแบบหงายท้องนะถือว่าโชคดีไปนะ <laughs> ทีนี้มาดูเรื่องทักษะของเขากันบ้างครับเนี่ยครับดึงบอลดึงไปดึงมานะแบบกระชากไปอย่างเงี้ยสบายมากเลยครับผม เนี่ยแล้วก็ยิงเข้าไปเฉยเลยนะเป็นตัวที่ยิงไกลได้แรงอยู่แล้วนะ ลูกนี้แบบสวยมากนะลากมาคนเดียวอ่ะมาคนเดียวเลยนะครับ คือปล่อยให้มันยิงโล่งๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะอันตรายนะครับผม ยิงสวยจริงนะโกไม่ทันรับเลยไม่ทันขยับตัวเลยนะ จังหวะต่อไปก็เลดเบลส่งมาให้ Toni Kroos ดึงบอลนิดนึงก็หักหลบลงข้างล่างนะแล้วก็ <laughs> หักไปหักมาคือทักษะตัวนี้มัน5ดาวอยู่แล้วนะแล้วก็มี Technical Dribbler ด้วยนะครับ เนี่ยดึงบอลดึงไปดึงมาก็ส่งให้ด็อกมายิงแต่ลูกนี้ยิงออกเฉยเลยนะครับ ดึงบอลอย่างสวยนะแต่ยิงอย่างหมาเลยนะ เนี่ยครับ จังหวะต่อไปครับเป็นจังหวะสวนกลับนะ เนี่ยโอเคครับผมคนที่โค้ชก็เลี้ยงมาคนเดียวนะคือเรื่องการเลี้ยงบอลการแบบการทำเกมเนี่ยตัวเนี้ย มันทำได้ดีอยู่แล้วนะจะติดแค่ว่ามันเป็นตัวที่เลี้ยงบอลช้าแค่นั้นเองนะครับแต่เรื่องความคล่องความแบบความว่องไวอะไรเงี้ยทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยจ่ายให้เมสซี่หลุดเลยฮะเฮ้ย ไม่ใช่เมสซี่นะก็ส่งให้เบนเซม่ายิงสบายๆเลยนะ จังหวะต่อไปครับ ลูกนี้ฮะอย่างนี้เสร็จครับปั่นซ้ายครับผมบอลโค้งแบบ
แม่เหลือเชื่อนะครับ
โค้งแบบโค้งจริงนะ
มันไม่ใช่ระยะที่จะยิงประตูได้แต่เขาก็ยิงได้
แต่เวลาปั่นเนี่ยตัวเนี้ยมันจะต้องกดยิงให้มันแรงนิดนึงนะเพราะว่าค่ายิงโค้งมันเยอะไงระยะทางจากเท้าไปสู่โกลเนี่ยมันจะค่อนข้างไกลเพราะว่ามันโค้งเยอะนะครับก็ต้องกดยิงให้มันแรงนิดนึง จังหวะต่อไปอีบาหลุดมาแล้วก็ skill 5ดาวหลอกตัวนู้นมาครับส่งมาให้โทนี่โค้ช แตะนิดนึงเข้าขวาก็ยิงเข้าไปเสียบเสาไปเลยนะ
ใช้ทักษะมากเป็นพิเศษเร่
การจบสกอร์เนี่ยทำได้ดีอยู่นะโทนี่โค้ชนะครับคือเล่นกองหน้าก็เล่นได้นะเล่นหน้าต่ำก็เล่นได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันยิงได้2เท้าไง นะครับจังหวะนี้ก็เติมเกมขึ้นมาแล้วก็ แปด้วยซ้ายเข้าไปง่ายๆครับ จังหวะต่อไปนะครับเรามาดูยาวๆนะเพราะว่าแบบเล่นแรงจนถึงดาวทองเนี่ยเยอะจริงๆนะ คือแบบเยอะจนแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นกองกลางที่แบบมีส่วนร่วมกับเกมได้มากขนาดนี้นะ นะครับเล่นนึกว่ากองหน้านะวิ่งเติมขึ้นมาแล้วแบบด้วยความอึดอ่ะ ความอึดมันจะเยอะกว่าพวกกองกลางทั่วไปนะอย่างพวกกลางรุกทั่วไปอย่างโรนัลดินโญ่อย่างเงี้ย มันวิ่งมาอย่างเงี้ยแป๊บเดียวมันก็แรงหมดแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีหมดครับผมเพราะค่าความอึดแบบโคตรเยอะ การยิงการอะไรก็คมอยู่แล้วนะยิงได้ทั้งสองเท้าแล้วยิงแรงด้วยนะครับ
นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
เกิดกองหน้าไม่ฟิตอะไรอย่างเงี้ยจับไปเล่นหน้าก็เล่นได้เหมือนกันนะ
ไปแล้วนะครับแต่เอาคืน
เอาไว้พลิกบอลนะเพราะว่าความว่องไวเนี่ยมันเยอะ นะอันที่เล่นแบบนึกว่ากองหน้าดูดิ
ทิ้งตัวประกบได้ครับ
แล้วก็ชิปเข้าไปง่ายๆเลยครับ
ประตูที่3ครับแฮตทริกครับ
ถ้าใครเล่นพวกแบบแผนแบบรับแล้วรอสวนกลับเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่ต้องมีไว้เลยนะถ้ามีเงินนะฮะ
ประตูได้
เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงพอสมควร
นะครับก็จะทำให้ช่วยเหลือในการครองบอลได้
จังหวะนี้ครับโรนัลโญ่ยังไงโยกไปโยกมาก็ส่งให้โค้ชนะแล้วก็ซัดไปเต็มข้อโกไม่ทันขยับเลย
บางครั้ง บอลได้นะครับแล้วก็แย่งบอลมาครอบ
จังหวะต่อไปครับส่งให้สเตอร์ริดจ์ครับแล้วก็โครสนะวิ่งมาอย่างเงี้ยคือวิ่งหาช่องแล้วปาดมาหน้าประตูยิงเข้าไปเลยครับ
โดนตัดได้ครับ
มาดูจังหวะนี้ครับผม ตักไปนะครับแบบข้ามหัวแบบสบายๆนะโอเคโยกไปโยกมา
ผู้ตัดสินตะโกน
อ้าวจุดโทษครับผมดูฟรีคิกฟรีคิกนะเดี๋ยวมาดูฟรีคิกกันบ้าง ครับ
ลูกตั้งเตะครับ
สบายสบายนะตัวนี้ก็ยิงฟรีคิกดีนะ คือแบบบรรยายสรรพคุณแบบ คือเนี่ยที่เอามาให้ดูมันอาจจะมุมเดิมๆนะจ่ายทะลุช่องกองหน้ายิงจ่ายทะลุช่องกองหน้ายิงแต่คือแบบ คืออยากสื่อให้รู้ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่จ่ายแบบ จ่ายดีมากๆนะครับ เนี่ยหากองหน้าที่แบบวิ่งวิ่งหาช่องดีๆอย่างตอเลส09อาเกโล ซัวเรสหรือว่าด็อกบาร์2010อย่างเงี้ย
ตกนั่นเองนะครับคุณอดิศร
คือแบบ
แต่เขาต้อง
วิ่งหาช่องนิดนึงอ่ะแล้วก็เนี่ยจ่ายตักข้ามหัวสบายๆกองหน้าก็วิ่งไปเก็บบอลแล้วก็ ลากเข้าไปยิงแค่เนี้ย
ได้จุดโทษครับ
นะครับลูกนี้ก็จุดโทษนะ อันนี้โค้ชจ่ายสวยนะครับผม ข้ามหัวแบบกองหลังเนี่ยยืนแบบไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ ให้เขายิงหน่อยแล้วกัน จุดโทษก็ยิงดีอยู่แล้วนะยิงเข้าไปเสียบคานเลย
ยาย่าตูเร่
อย่างที่บอกครับคือแบบเนี่ยจ่ายไปปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยนะน้ำหนักแบบได้เลยนะหากองหน้าที่มีความเร็วนิดนึง
ทึ่งเหลือเกินครับประตู
เนี่ยยิงเข้าไปสบายเลยนะมุลเลอร์
นั่นแหละ
มุลเลอร์เป็นตัวที่หาช่องดีอยู่แล้วนะ
เขาเป็นชั้นในการ
เห็นไหมฮะพอจ่ายไปแล้วแบบมันจ่ายแล้วมันได้เปรียบอ่ะคือกองหน้าได้เปรียบกองหลังอะแล้ววิ่งวิ่งแล้วก็โยกนิดโยกหน่อยเนี่ยก็สบายแล้ว
การครองบอลนั้น
ดูนะครับ
ได้รับการช่วยเหลือที่ดีจากเพื่อนร่วมทีม
ขอแค่วิ่งไปนะครับโค้ชจัดให้
ได้เยี่ยมมากครับธีรศักดิ์ก็ทำได้ดีจริงๆ
จังหวะต่อไปครับเป็นเกมสวนกลับอีกแล้วนะ
ดีมาก
โอเคจ่ายมาให้โทนี่โค้ชอีกรอบนึงส่งมาอีกครั้งนึงครับ
เฟร์นันโด ตอเรสเข้ามาแล้วครับ
เห็นไหมฮะ
เป็นประตูที่2ของ
ไม่ต้องอะไรมากเลยวิ่งแตะบอล 2-3 ทีแล้วก็ยิงได้เลยนะ ทำได้เยอะจริงๆอ่ะคือทุกประตูที่ยิงได้ในแรงจนเล่นถึงดาวทองเนี่ย
ประตูครับจบได้เยี่ยม
แทบทุกลูกนะโค้ชมีส่วนร่วมตลอดเลยนะครับอย่างที่บอกไปตอนแรก
ครับคุณอดิศรเขายิงประตูได้ง่ายมาก
เป็นตัวที่ทำให้เพื่อนเล่นง่ายมาก ทักษะก็ไม่ได้ด้อยนะเนี่ยโยกไปโยกมาแล้วก็จ่ายแบบ คมจริง
นิ่งมากครับ จังหวะนี้
นั่นแหละครับเขาคาดว่าเขาต้องทำได้เขาจะชัดในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
เยอะครับจังหวะแบบแทงทะลุช่องนี่เยอะมากนะเยอะจนผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ
ครับกับคนที่ให้บอลเข้ามา
จังหวะนี้นะครับหลุดอีกแล้วฮะ
หลุดไปแล้วนะครับ
คือแล้วจ่ายไปเนี่ยน้อยมากเลยนะที่กองหน้าจะเอ๋อคือแบบจ่ายไปกองหน้าเล่นได้ตลอดเลยนะตลอดจริงๆนะแบบอยากให้ดูจริงๆเพราะแบบ
กำลังจะวิ่งเข้าไป นิ่งมากครับจังหวะนี้ นั่นแหละครับมากครับ
เยอะ ลูกแบบจ่ายหลุดจ่ายหลุดเนี่ย
มีพื้นที่ว่างแล้วนะครับ
ไม่ต้องจับบอลเยอะเลยเห็นไหมฮะ
เขายิงประตูที่2ในเกมนี้นะครับ
ยกตู้ต่อ มุ่งมั่นเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้
ดูยาวๆเพราะว่าช็อตเยอะจริงๆนะครับ
คุณวิทยาศักดิ์ครับบางทีเราก็ต้องมีสมาธิจดจ้องอยู่กับเกมจนไม่ได้พูดข้อมูลที่เตรียมมาเลยเขายิงเข้าไปอย่างสวยงามนี่เป็นประตูคิดว่าออกได้ทั้งสองหน้าเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยครับ
แน่นอนครับช่วงพักครึ่งมีติวเข้มกันทั้งสองทีม
ทักษะก็ไม่ได้ด้อยนะเลี้ยงบอลดีด้วยนะฮะเนี่ย
ดูแล้วมีโอกาสชนะพอๆกันนะครับ
ดูแทงบอลแบบแรงแล้วก็แบบน้ำหนักดีด้วยนะ
นั่นแหละครับยิงเขาซัดได้และเขาก็ซัดเป็นลูกที่2ของตัวเองครับดีใจโรนัลโดอาลาบา
ลูกต่อไปนะครับ
ทำไม่ดีเลยครับก็โดนตัดบอล
โค้ชโยกหลอกมานะหลอกเสียหมาเลยนะเนี่ยเราดูแทงนะครับ ระยะทางก็ค่อนข้างไกลนะ
จังหวะนี้อันตรายครับมุ่งไปข้างหน้าแล้วนะครับหลังจากที่เอาชนะกองหลังได้เขาทำได้ครับนิ่งมากครับจังหวะนี้
แต่แบบแทง หลุดเนี่ยแล้วดอกมาชิบเข้าไปเข้าเสาเลยนะ
นั่นแหละครับเขาคาดว่าเขาต้องทำได้
เยอะจริงๆนะนี้ตัดมาแบบ
เขาจะชัดในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
ผมนับรวมได้มันประมาณ 25 แอสซิสต์อะ
เข้าทางของเขาแล้วครับ
จากการเล่นตั้งแต่ ดาวทองแดงไปดาวทองอะ
วิ่งทำทางได้ดีมากครับ
แบบแอสซิสต์เยอะจริงๆนะแล้วก็แบบเป็
โอ้โหเขาผ่านไปได้อีกแล้ว
นวันที่ผมยิงได้เยอะมากๆนะลูกแบบเนี้ยคือจะมาแบบเนี้ยตลอดอะโค้ชจับบอลแล้วก็
เขาซัดได้ ประตูที่3 ครับเป็นบอลที่สมบูรณ์แบบจริงๆครับ
เอาละครับ
มองหาช่องเสร็จกองหน้ามันจะวิ่งไปของมัน
นี่คือสิ่งที่ยากที่สุด
โรนัลดินโญ่
เองเลยนะ ผมไม่ได้กดแบบไม่ได้กดให้มันหาช่องเลยนะ
คนที่มีบอลนั้นได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อน
เนี่ยแล้วก็ตักข้ามหัวบ้างแทงทะลุช่องบ้างนะครับคือแบบเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ
เขาอยู่โล่งๆคนเดียว ทำพลาดครับประตู ปล่อยให้บอลเข้าไป
ใครที่มีตังค์เนี่ยอยากให้ลองใช้ดูจริงๆนะ
เรื่องของทางดีแบบนี้ครับเพื่อนร่วมทีมน่าจะหาเจอครับ
ดูว่าแทงทีโคตรได้เปรียบ
เอาละครับน่าจะเป็นโอกาสครับ
<laughs>
นิ่งมากครับจังหวะนี้
ฝึกชิปกันมันเลยฮะ
นั่นแหละครับเขาคาดว่าเขาต้องทำได้
ใครที่แบบฝึกชิปอยู่เนี่ยใช้ Toni Kroos เนี่ยแทงบอลแล้วก็วิ่งไปชิปอะไรอย่างเงี้ยสบายเลย
เอาละครับเป็นโอกาสครับ พยายามดีมากครับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ทีมนี้เล่นได้ดุดันนะครับเพราะว่าคนที่ได้บอลนั้น
คมจริงฮะเผลอๆแทงคมกว่าเชฟฟาเบกาสอีกนะ
มักจะมีเพื่อนร่วมทีม คอยขึ้นมาเติมครับ
เนี่ยดูเขาตักบอลน้ำหนักแบบโอ้โห
อย่างน้อย 1หรือ 2 คนครับเขาครองบอลอยู่นะครับ
จับบอลแป๊บเดียวยิงได้เลยนะลูกนี้แบบจ่ายสวยจริงนะ
เด็ดขาดมากครับลูกนี้นิ่งมากครับจังหวะนี้
นั่นแหละครับเขาคาดว่าเขาต้องทำได้เขาจะชัดในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
ครับเป็นไงครับผมไฮไลท์ จะมีแต่แบบเดิมใช่ไหมแบบแทงทะลุช่องยิงแทงทะลุช่องยิงแต่คือแบบมันทำได้อย่างนี้จริงๆนะ คือทำได้แบบมันไม่ใช่ฟลุกนะครับเป็นตัวที่แบบทำแบบเนี้ยเนี่ยลูกแบบเนี้ย ลูกถนัดเขาเลยทีนี้มาถึงบทสรุปกันนะ สำหรับราคาปัจจุบันนะวันนี้นะครับวันที่1พฤษภาคมวันแรงงานนะ คุณสมบัติ84เนี่ยแล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 190-200M เนี่ย ถามว่า ถ้าเทียบกับความสามารถมันเนี่ยคุ้มหรือเปล่าส่วนตัวนะส่วนตัวของผมนะฮะคิดว่า 190M อาจจะแพงไปนิดนึงแต่ถ้าใครชอบเนี่ยคิดว่าจัดไปอ่ะมันเล่นดีอยู่แล้วไง 190 เนี่ยคุ้มอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าถ้าแบบเราไม่ได้มีเงินขนาดนั้นจะไปซื้อโค้ดมาใช้เลยดีหรือเปล่าเนี่ยผมว่ามันมีตัวอื่นตัวเลือกอื่นที่มันดีกว่านี้นะอย่างเช่นพวกแบบ ลูก้าโมดริ11หรือว่า โรนัลดินโญ่07อย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่คือตัวนี้มันจะพิเศษตรงที่แบบมันแทงบอลคมจริงๆฮะแล้วก็ยิงได้ทั้งสองเท้าถนัดสองเท้านะคือแบบบางทีบางตัวอย่างเงี้ย เราจ่ายทะลุช่องอ่ะด้วยเท้าซ้ายเนี่ย มันจะความแม่นยำเนี่ยมันจะไม่เท่าเท้าขวาใช่ไหมอย่างพวกตอตติอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเนี้ยแทงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาปั่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวายิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ skill 5 ดาวด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ย ใครที่ซื้อในราคาที่ไม่เกิน 200M นะผมว่าคุ้มแน่นอนนะเพราะเป็นตัวที่เล่นดีมากๆจริงๆนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมก็รีวิว toni kroos XI เท่านี้ครับผม ก็ต้องขอบคุณ ID เสียเปาด้วยนะครับที่เอามาให้ลองนะครับผมเป็น XI ตัวใหม่นะครับตัวแรกที่ผมรีวิวนะยังไงก็ฝากติดตามได้ในคลิปหน้าผมเดี๋ยวถ้าเจอตัวไหนที่มันน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวใหม่นะครับผม วันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันครับผมสวัสดีครับ